ยินดีต้อนรับสู่ช่องเสี่ยนิกแม็คโครซิ่งนะครับ วันนี้เราจะพามาดู รถเกี่ยวคูโบต้า105 X เกี่ยวข้าวนะครับ สูตรไล่เบาของเรานะครับ มาดูกันว่าจะแรงจะเบาแค่ไหนนะครับ รถใหม่ของเรานะครับ น้องใหม่ของเรา เกี่ยวข้าวดีแค่ไหนมาดูนะครับ สูตรไล่เบาของ ทีมงานเรานะครับ เสี่ยนิกแม็คโครซิ่งนะครับ ช่องของเรานะครับ จะเกี่ยวดีแค่ไหนก็ดูเอานะครับ จะละเอียดแค่ไหนนะครับ ไม่มีร่วงไม่มีหล่นนะครับ จวดอย่างเดียวนะครับ ดูนะครับมาดูนี่ครับ เจ้าคูโบต้า 105X ของเรานะครับ น้องใหม่ ของทีมงานเสี่ยนิกแม็คโครซิ่งนะครับ ดูกันว่าจะเร็วจะแรงแค่ไหนนะครับ น่าเล่นไม่น่าเล่นก็ดูเอานะครับ รถเกี่ยวคูโบต้า 105X นะครับ โอ้จะไปทางไหนนี่ จะขี้ตม ดูกันเอาเลยนะครับ ข้าวไม่มีร่วงไม่มีหล่นนะครับ สะอาดมาก สูตรตู้ไล่เบาของเรา เกี่ยวจำตอให้ดูเลย ดูเอานี่กำลังจะเทข้าวนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะครับ